นุ่นรมิดาชะลอมีลูก ภาวะโรคน่ากลัว แย้ม สาเหตุพ่อไม่เรียกสินสอดหลุย เรียกว่าเป็นงานเรียบง่าย เราไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวกันเยอะ ดาราสาวอย่างนุ่นรมิดาประภาสโนบลนั้นครับ เจ้าสาวหมาดๆเปิดใจถึงเรื่องงานแต่งงานกับแฟนหนุ่มหลุยส์ สก๊อต ที่จัดขึ้นแบบเรียบๆเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวนะครับได้สอบถามไปว่าวางแผนงานแต่งงานกันตั้งแต่เมื่อไหร่ สาวนุ่นนะครับกล่าวว่าไปงานแต่งงานพี่เก๋ชลดามา กลับมาก็มาคุยกันถึงเรื่องแต่งงาน แล้วมันเป็นเดือนเกิดหลุย เขาก็อยากได้ช่วงนี้ เลยไปลงที่วันที่ 20 มีนาคม ไม่ได้ดูฤกษ์เยอะ แค่ดูว่าไม่ใช่เป็นวันกาลกินี อย่างที่ทุกคนรู้ คือเราคบกันมานาน การแต่งงานมันก็เหมือนแต่งให้เราทั้งคู่โตขึ้น ในเรื่องของครอบครัว คือมันถึงเวลาของมัน มีเวลาได้เตรียมตัวนานไหม ไม่นานค่ะ เดือนครึ่ง นุ่นไม่ได้เข้าคอร์สเจ้าสาว ขัดหน้าขัดตัวเหมือนที่หลายคนเข้าใจ แล้วนุ่นก็ไม่ได้คิดถึงจุดนี้ด้วย เวลาในการเตรียมตัวงานเราน้อย ในการเข้าไปหาผู้ใหญ่ก็ยังน้อยเลย ทีมงานเป็นอย่างไรบ้าง คือนุ่นไม่ต้องการงานใหญ่ ไม่เอาแขกเยอะๆ กลัวจะเข้าไม่ถึงเขา แขกในงานจึงเป็นเพื่อนนุ่นและเป็นเพื่อนสนิทหลุย และคนที่สนิทกับเราทั้งคู่จริงๆ เราเล่นละครเยอะ รู้จักคนเยอะ ถ้าเชิญทุกคนคงไม่ไหว กลัวดูแลไม่ทั่วถึง การแต่งงานครั้งนี้อยากให้พ่อเห็นและประทับใจ ซึ่งเมื่อเรารู้แล้วว่าต้องการแบบไหน รูปแบบงานก็แคบลง ทุกอย่างเร็วมาก ไม่มีเจตนาปิด แต่มันทำทุกอย่างแทบไม่ทันจริงๆ เมื่อปีที่แล้วก็มีคนบอกนุ่นว่าให้แต่งเพราะแม่ป่วย เขาเห็นเราแต่งจะได้มีความสุข แต่นุ่นไม่ได้คิดแบบนั้น พอเวลาล่วงเลยมาถึงตอนนี้ ผู้ชายบอกอยากแต่งแล้ว เราก็ถามว่าเอาจริง จากนั้นก็เริ่มดูสถานที่ นุ่นบอกเลยว่าไม่จัดงานในโรงแรมแน่ๆ เราก็เริ่มดูร้านอาหารในอินเทอร์เน็ต คุยกับเพื่อนหลุย จนมาได้ที่สิริเฮาส์ ผู้สื่อข่าวนะครับสัมภาษณ์ไปว่าแขกในงานกี่คน นุ่นบอกว่าประมาณ 50 คน ตอนแรกเชิญแขกมาประมาณ 80 คน แต่ด้วยภาวะวิกฤตโควิด คือเราเข้าใจ ตอนแรกคิดจะเลื่อน แต่คุยกับหลุยว่าถ้าเลื่อนก็ไม่ได้จัดแล้วนะ ขี้เกียจเตรียมงาน เราเลยโทรไปหาแขกทุกคนว่าสะดวกไหม ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไร สำหรับคนที่มา เราก็ขออนุญาตถามว่าไปเจอไปไหนมาบ้าง เสี่ยงต่อการติดโรคระบาดไหม คือลดความเสี่ยงลงมา เพื่อป้องกันแขกทุกคนในงานด้วย สุดท้ายก็เหลือแขกประมาณ 50 คน นุ่นโอเคกับปริมาณแขกแค่นี้ ดูแลทั่วถึง ส่วนเรื่องชุดแต่งงานนั้น นุ่นมีแค่2ชุด ชุดไทยกับชุดงานเลี้ยงตอนเย็น ถามเรื่องสินสอดนิดนึง นุ่นบอกว่าไม่มีค่ะ คือหลุยเข้าไปขอนุ่นกับพ่อ แล้วเขาสัญญากับพ่อว่าจะดูแลนุ่นทั้งชีวิต ซึ่งอันนี้หนูไม่รู้ว่าเขาไปคุยกันตอนไหน ตอนจะแต่งงานหนูก็เข้าไปคุยกับพ่อว่าหลุยจะมาขอ พ่อจะเรียกสินสอดยังไง พ่อบอกว่าไม่เอาเพราะหลุยเคยมาคุยขอนุ่นกับพ่อแล้ว เขาสัญญาว่าจะดูแลนุ่น เราก็กลับไปถามหลุย เราก็บอกว่าพ่อพูดมาอย่างนี้ เขาก็บอกว่าใช่ ผู้สื่อข่าวนะครับเลยได้ถามแซวไปว่า ไม่เป็นไร เงินหลุยก็เหมือนเงินนุ่น เพราะนุ่นเก็บ นุ่นรมิดานะครับบอกว่าใช่ค่ะ แต่หลุยเป็นคนเก็บเงินนะคะ เพราะนุ่นเก็บตังค์ไม่ค่อยอยู่ นางเก็บตังค์เก่งมาก มีการทำบัญชีด้วย ดีค่ะ ได้สามีได้หัวหน้าครอบครัว และได้คนทำบัญชีด้วย เก่งรอบด้าน หลังแต่งงานก็จะใช้ชีวิตเหมือนเดิม เพียงแค่รู้สึกว่ามั่นคงขึ้น ทำอะไรก็สบายใจขึ้น ใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ ถามเรื่องทายาทหน่อย นุ่นบอกว่ายังก่อนค่ะ ด้วยภาวะตอนนี้น่ากลัว โรคภัยต่างๆที่ระบาดอยู่ตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันจะหมดไปตอนไหน เราคงยังไม่ผลิตลูกตอนนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมีลูกค่ะ นุ่นรมิดาประภาสโนบลกล่าวเปิดใจครับ เป็นอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์อัปเดตของเจ้าสาวป้ายแดงครับ อย่างนุ่นรมิดาประภาสโนบล ที่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเอาไว้ครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ